มันเยิ้มเลยนะฮะเนี่ยดำมันสครับเนี่ยจะเข้าไปสลายคราบน้ำมันนะครับเนี่ยครับถูไปถูมาครับสลายคราบน้ำมันจระบี น้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยให้มันออกไม่ต้องใช้น้ำก็ได้เช็ดออกนะครับเห็นไหมฮะสามารถทำงานต่อได้เลยโดยไม่ต้องเดินไปล้างมือที่อ่างนะครับหลังจากช่างทำงานเสร็จคราบน้ำมันติดที่ซอกเล็บอยู่ตามซอกเล็บเนี่ยออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองล้างน้ำออกให้ดูฮะ ปัญหาที่ช่างเจอส่วนใหญ่คือช่างเนี่ยจะเจอกับน้ำมันเป็นประจำนะครับจระบีคราบเขม่าน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยตามโซ่เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเปิดฝามาดูครับจะมีฟันเฟืองเกียร์ด้านในนะครับเนี่ยดูครับน้ำมันจระบีโอ้โหเลอะมันเยิ้มเลยนะฮะนี่น้ำมันเครื่องครับมือดำสุดๆนะครับปัญหาคือเนี่ยหลังจากมือเลอะเนี่ยช่างต้องเดินไปล้างมือก่อนถึงจะทำงานต่อได้ไม่เช่นนั้นเนี่ยพอจับเครื่องมือก็เลอะนะครับจะจับน็อตก็ลื่นหลุดมือนะครับแต่เรามีวิธีแก้ปัญหาครับใช้ตัวนี้เลย Cotora Hand Scrub ครับล้างมืออเนกประสงค์ครับเดี๋ยวบีบเข้าไปให้ดูนะฮะสครับเนี่ยจะเข้าไปสลายคราบน้ำมันนะครับถูไปถูมาครับสลายคราบน้ำมันจระบีคราบน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยให้มันออกเลยเห็นไหมครับเนี่ยละลายออกมาเลยเห็นใช่ไหมครับสครับเนี่ยเป็นสครับออร์แกนิกด้วยนะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับละลายออกมาเลยนะครับที่สำคัญคือเป็นสูตร waterless ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้นะครับหมายความว่าเราถูนี้เสร็จปุ๊บครับเราใช้ผ้านะครับเนี่ยเราใช้ผ้าลงไปครับเช็ดออกนะครับเห็นไหมฮะความมันนะครับความมันความดำนะครับที่จะทำให้เราทำงานต่อไม่ได้เนี่ยหลุดออกมาเลยอ่านี่ให้ผ้าอีกผืนนะฮะนี่ครับ เห็นไหมฮะดูมือฮะเห็นไหมฮะความดำความมันหายหมดเลยสามารถทำงานต่อได้เลยโดยไม่ต้องเดินไปล้างมือที่อ่างนะครับเนี่ยช่างพกตัวนี้ติดไว้เลยนะครับนะครับแล้วก็ทำงานต่อได้เลยเห็นไหมครับจับเครื่องมือนะครับไม่เลอะ เครื่องมือไม่เลอะจะจับน็อตจับอะไรก็ไม่หลุดมือแล้วนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ยังเลอะดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับทีนี้หลังจากช่างทำงานเสร็จมันจะยังมีที่ซอกเล็บอยู่นะครับคราบน้ำมันติดที่ซอกเล็บอยู่ทำยังไงฮะเราก็มาล้างซ้ำอีกทีนึงนะครับนี่ครับใช้ตัวเดิมเลยนะครับผม นี่ Cotora Hand Scrub ตัวเดิมนะฮะนี่บีบเข้าไปฮะเป็นปัญหาที่ช่างยนต์เจอประจำนะครับถ้าใช้นิ้วขยี้ไปตามซอกเนี่ยจะเข้าไม่ถึงนะครับทำให้คราบเนี่ยมันยังติดอยู่นะแนะนำใช้แปรงสีฟันช่วยนะครับมันจะทำให้เข้าไปในตามซอกเล็บเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมฮะนะครับขัดตามซอกครับติดตามซอกเล็บนะฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ผมยืนห่างๆเนี่ยสิ่งที่ผมได้รู้สึกเลยคือกลิ่นอ่ะลอยมาแล้วกลิ่นมันหอมมากครับเมื่อกี้มันมีกลิ่นจระบีน้ำมันเครื่องอ่ะเหม็นสุดๆไอ้ตัวเนี้ยกลบหมดเลยนะครับตัวสครับเนี่ยทำให้มือเนี่ยหอมมากๆอันนี้ผมยืนระยะไกลๆนะยังได้กลิ่นหอมเลยตามซอกเล็บเนี่ยออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองล้างน้ำออกให้ดูฮะอ่ะล้างน้ำออกครับนี่จุ่มลงไปฮะ ถังนี่ดำเลยนะ ถังนี่ดำเลยนะครับ ตามซอกเล็บเนี่ยออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ล้างมืออีกทีนึงก่อนเห็นไหมฮะ ไม่มีคราบน้ำมันลอยขึ้นมาที่ถังเลยเห็นใช่ไหมครับ ไม่น้ำไม่ดำเลยน้ำใสเลยซอกเล็บสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างดมดูฮะว่ากลิ่นเป็นยังไง
อืมกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นครับ
โอ้เป็นไงฮะกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นเดี๋ยวให้เช็ดแห้งอีกทีนึงนะครับให้เช็ดแห้งทีนึงก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดมใหม่อีกทีเผื่อไม่ชัวร์นะฮะเผื่อไม่ชัวร์ให้เช็ดมือให้แห้งก่อนเดี๋ยวเช็ดแห้งแล้วโชว์มือให้กล้องดูอีกทีอีกสักทีนึงก่อนก็ได้ฮะ เนี่ยดูฮะเนี่ยดูตามซอกเล็บเนี่ยอันนี้มือแห้งแล้วนะครับให้ดมฮะ เป็นไงฮะกลิ่นเป็นไงบ้างครับ
เออหลังจากมือแห้งแล้วก็กลิ่น ติดอยู่ที่มือเลยแล้วก็กลิ่นหอมสะอาดสดชื่นเลยครับไม่เหนียวเหนอะหนะมือแล้ว
ที่สำคัญเลยตัวนี้ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานในประเทศไทยนะครับมีเลขจดแจ้งจากกระทรวงสาธารณสุขอย.ด้วยนะครับมั่นใจปลอดภัยอย่างแน่นอนแนะนำตัวนี้เลยครับนอกจากนี้นะครับตัวนี้นะครับมีสารฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียด้วยนะครับเราเล่นกับน้องหมาน้องแมวมาเนี่ยใช้ตัวนี้ทำความสะอาดมือของเราได้และก็ถ้าเราไปที่ข้างนอกนะครับไปสถานนอกสถานที่ไปที่สาธารณะไปขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าไปจับราวต่างๆเนี่ยดันประตูกดลิฟต์เนี่ยจะมีสิ่งสกปรกเชื้อโรคแบคทีเรียอยู่เรากลับมาบ้านเรารีบใช้ตัวนี้ล้างได้เลยเพราะมีสารฆ่าเชื้อโรคนะครับแนะนำเลยตัวนี้นะครับล้างกลิ่นคาวอาหารได้คราบน้ำมันได้นะครับมือของเราสะอาดมือนุ่มนะครับกลิ่นหอมสดชื่นป้องกันนะครับเชื้อโรคแบคทีเรียแนะนำตัวนี้เลยครับ